สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อากาศดีพิมพาพี่น้องออกมาเบิง ในเมืองสตอกโฮล์มนะจ๊ะเข้ามาเบิงเมืองสตอกโฮล์มนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำสำหรับคนอยู่ แถวสตอกโฮล์มนะจ๊ะดื่มกิน ได้ยินระฆังดัง สงสัยเขาเจ้าสิมี พิธีแต่งงานในนี่เนาะจ้ะพี่น้อง ดอกไม้ข้างทางก็งามนะจ๊ะ ขณะนี้พิมพ์ก็กำลังสิพาพี่น้องเข้าไปด้านในนะจ๊ะ ไปเบิ่งกัน นำกันนะจ๊ะเป็นจั่งใดจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งเอานะจ๊ะบางทีพิมพ์ก็บ่สามารถสิ บรรยายสู่พี่น้องฟังได้เนาะจ๊ะว่า จั่งใดเป็นจั่งใดเนาะจ๊ะ พามาเบิ่งพามาเที่ยวซื่อๆเนาะจ๊ะ ลมเย็นสบายดีจ้ะ ตอนนี้พิมพ์อยู่ในกลาง ห้องโถงเนาะจ้ะบ่มีหลังคาบ่มีหยังจ้ะ สวยงามเนาะจ้ะเบิ่งแล้ว ศักดิ์สิทธิ์ในสายตาเนาะจ้ะ เบิ่งแล้วก็ โอ่อ่ายิ่งใหญ่เนาะจ้ะ สวยงามประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้พิมพ์ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นว่าพู้นละเทิงๆสูงๆพู้นละจ้ะหม้องเพิ่นพากันแต่งงานนะจ๊ะเป็นการจดทะเบียนสมรสนะจ๊ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะพาพี่น้องมาเบิ่งหม้องเขาเจ้าแต่งงานกันนะจ๊ะสำหรับคนที่ สิแต่งงานแบบจดทะเบียนสมรสกันเนาะจ๊ะ ความสวยงามเนาะจ๊ะ พาพี่น้องมาเบิ่ง หม้องเพิ่นแต่งงานเนาะจ๊ะ สำหรับคนที่สิจดทะเบียนแต่งงาน อันนี้เพิ่นว่าบ่แม่นโบสถ์เด้อจ้ะมันเป็นเกี่ยวกับ รัฐบาลนะจ๊ะแต่งงานบ่แม่นโบสถ์ พาพี่น้องมาเบิ่งเปลือกหอยนะจ๊ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามพิมพ์เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า